กล้าโชว์พีชี่มากเลยนะ คลิปเนี้ยคือพีชี่มากๆ
What's your color? I wanna know, I wanna know, I wanna know, I wanna know.
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน Morning นะคะ วันนี้นะคะก็เป็นเช้าอันสดใสหรือเปล่า <laughs> วันนี้นะคะเราก็จะมาทำคลิปที่ว่าทุกคนเรียกร้องกันมาเยอะมากๆเลยนะคะ ก็คือเป็น skincare routine ของเรานั่นเองนะคะ แล้วก็ช่วงนี้ก็จะมาอัปเดตผิวหน้าให้ดูด้วยนะคะ ว่าแบบหลังจากที่ เราใช้ครีมตัวหนึ่งมาขอไม่เอ่ยชื่อแล้วกันเนาะ แต่ว่าเราว่าทุกคนก็คิดว่าน่าจะรู้นะคะ ก็ใช้ครีมตัวหนึ่งมาแล้วก็รู้สึกว่าแบบสิวขึ้นเยอะมาก สิวตันอะไรต่างๆขึ้นนะคะ ก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตผิวหน้าให้ดูกันว่าแบบตอนนี้เป็นยังไง ก็จากที่เห็นในกล้องเลยนะคะ ก็รู้สึกว่า สิวตันอะไม่ขึ้นแล้วนะคะ แล้วก็จะมีเป็นช่วงนี้เราเป็นประจำเดือนนะคะ ก็จะมีเป็น สิวแบบประจำเดือนขึ้นนิดหน่อยนะคะ ตรงนี้แล้วก็เนี่ยตรงเนี้ยขึ้นแค่แบบนิดหน่อยนะคะ นอกนั้นก็เหลือแค่รักษารอยอะไรอย่างนี้เนาะ ก็เดี๋ยวจะมาอัปเดต skincare ทั้งช่วงเช้าแล้วก็ช่วงเย็นนะคะ นี่ก็คือเพิ่งตื่นเลยนะคะ ก็เดี๋ยวจะลงไปกินข้าวแล้วก็เดี๋ยวไปล้างหน้าให้ดูกันนะคะ โอเค เดี๋ยวลงไปข้างล่างกัน ทุกคนคะ ตอนนี้เราได้อยู่ในห้องน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ โฟมล้างหน้าที่เราเลือกใช้นะคะ ก็จะเป็นจ้าดา นี่เลยนะคะ จะเป็นของ glowmori นะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะ มีสารสกัดหลักๆจากดอกกุหลาบนะคะ ทุกคน ซึ่งดอกกุหลาบก็จะมีสรรพคุณก็คือช่วยยับยั้งการเกิดสิวใหม่นะคะ แล้วก็ลดการระคายเคืองการอักเสบของสิว ก็คือหลักๆคือช่วยเรื่องสิวเลยนะคะ นี่นะคะ เนื้อของเขาจะเป็นเจลใสๆแบบนี้เห็นไหม คือเป็นสีชมพูชมพูอ่อนๆนะคะ นี่เป็นเจลๆเลย แล้วก็เราก็จะมา ผสมกับน้ำนิดนึงนะคะ แล้วก็อย่างนี้ถูๆแบบนี้นะทุกคน นี่นะคะ คือเขาอาจจะเป็นแบบโฟมที่ไม่ค่อยมีฟองนะคะ ลืม นี่ก็จะล้างไปแบบนี้เลย ตัวนี้นะคะ คนผิวแพ้ง่ายสามารถใช้ได้นะ เพราะว่าไม่มีสารสกัดส่วนผสมจากแอลกอฮอล์นะคะ ก็คือแบบอ่อนโยนมากๆ เนี่ยเราก็จะบอกว่าเขาอะไม่มีฟองเลยนะทุกคน รู้สึกได้ถึงแบบความอ่อนโยนจริงๆอะ โอเคค่ะทุกคนเราว่ามาการแต่งหน้าลง skincare ของเรากันแล้วนะคะ เพราะว่าเราได้ไปอาบน้ำมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ล้างหน้าอะไรเสร็จสรรพนะคะ ก็จะมาเริ่มบำรุงกันในช่วงเช้ากันเลยนะคะ ก็
ที่ตัวแรกนะคะ ก็จะลงเป็นขั้นตอนของน้ำตบนะคะ เรื่องน้ำตบที่เพื่อนๆทุกคนแบบถูกจริตด้วยแบบนี้เนาะ นี่นะคะ ก็ทำการแบบตบๆนวดๆลงไปบนหน้าแบบนี้นะคะ ตอนของน้ำตบมันจะเป็นช่วยแบบการเปิดผิวเตรียมผิวให้พร้อมรับ skincare ตัวต่อไปอะไรแบบนี้เนาะ โอเคก็ทาคอด้วยนะคะ
ถึงทีเด็ดตัวลับเลยนะคะ ที่ไม่เคยบอกทุกคนเลยว่าตัวนี้นะคะเป็นตัวที่เราชอบมากๆ คือชอบใช้มากๆในช่วงเช้านะคะ เพราะว่ารู้สึกน้องเขาเนื้อบางเบาซึมไวไม่หนักเลยนะคะ นั่นก็คือ นี่นะคะจะเป็น glowmori Plankton Essence นะคะ หรือว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็น Essence ที่ช่วยผิวหน้าแบบเนียนนุ่มนะคะ ชุ่มชื้น แล้วก็ตัวนี้นะคะสามารถฟื้นฟูทำให้ผิวแข็งแรงขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยช่วยลดรอยดำรอยแดงจากสิว ลดรอยแผลเป็นจากสิวด้วยนะคะ ก็จะเป็นแบบเนื้อ essence แบบว่าเขาจะแตกตัวเป็นน้ำนมอะทุกคนเห็นปะเดี๋ยวเราทำให้ดูนี่ เนื้อเขาจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ เห็นไหม จะเป็นสีใสๆขาวๆนะคะ แล้วพอเกลี่ยแบบเนี้ยเขาจะแตกตัวออกเป็นน้ำเลย เกลี่ยง่ายมาก บางเบาซึมไวมากไม่หนักหน้าเลยนะคะ เนี่ย คือแบบแตกตัวเป็นน้ำจริงๆ แล้วก็ตัวนี้นะคะจะช่วยปรับผิวให้แบบกระจ่างใสสว่างขึ้นด้วย เหมือนคล้ายๆเป็นแบบ tone up ไปในตัวแบบ primer อะไรเงี้ย เหมือนเตรียมผิวก่อนแต่งหน้านะคะ แล้วแบบกลิ่นหอมมาก นี่ ซึมไปกับผิวแล้วนะคะ ตอนนี้ก็คือแบบชอบมากๆ วิธีการใช้ก็คือเราจะแบบแต้มๆไปตรงหน้าแบบนี้เลย ขอดูกระจกก่อน ไม่ต้องเยอะมากนะคะ นี่ประมาณนี้ ชึบชึบชึบ นี่นะคะ ก็แต้มประมาณแบบเป็นขีดๆแบบนี้เนาะ โอเค เราก็จะมาเกลี่ยกัน จะให้ดูเนื้อเขาแบบเกลี่ยง่ายมากอะ่ะ มันแตกตัวเป็นน้ำจริงๆอะ่ะ เนี่ย แล้วก็ตัวนี้จะช่วย นั่นแหละอย่างที่บอกไปนะคะ ช่วยลดรอยต่างๆ ลดรอยแผลเป็นจากสิว ตอนนี้เราก็แบบมีรอยสิวตรงเนี้ย เห็นปะ แต่ว่ามันจะดีขึ้นนะคะทุกคน รอยสิวคือเราเชื่อเลยว่าทุกคนแบบเกลียดมัน <laughs> คือมันเป็นวัฏจักรที่แบบ มันเกิดมาทำไมก็ไม่รู้เนาะกับการเป็นสิวอะคนเป็นสิวคือต้องเข้าใจอะทุกคนว่ามันต้องใช้ระยะเวลาจริงๆนะคะ กับการที่จะทำ recover หน้าตัวเองให้กลับมาแบบเนียนเหมือนเด็กป.1 อะไรอย่างเงี้ยเราอยากกลับไปหน้าเนียนเหมือนตอนประถมตอนมัธยมต้นมากอะ นี่นะคะ ก็คือเกลี่ยไปแบบนี้ เนี่ยทุกคนเนื้อมันซึมไวบางเบามากชอบมาก เห็นปะ แล้วก็หน้าก็จะแบบปรับเหมือนให้ขาวขึ้นมาระดับหนึ่งเลยนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็น step ของ makeup แล้วนะคะ เราก็จะลงเป็นตัวแรกเลยกันแดดนะคะ ตัวนี้มี SPF 50 บวก PA บวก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 เลยนะคะ ก็คือแบบ ไม่กันแดดให้มันรู้ไปนะคะ นี่ก็ทาคอ นี่เนื้อกันแดดก็ปกตินะคะ ซึมไวเหมือนกันก็สำหรับลุคอยู่บ้านวันนี้ของเรานะคะ จะไม่มีการลงรองพื้นเลยเลย คือแค่ลงกันแดดเสร็จใช่ป่ะ แล้วก็จะมาแต่งหน้าต่อด้วยลิปนะคะ ลิปแท่งเดียวเลยอันนี้
สีเขาจะแบบออกเป็นสีแบบแตงโมแตงโมนิดนึงแล้วก็รู้สึกถึงความใสๆอ่ะแต่งหน้าอยู่บ้านอะไรเงี้ย สีเขาจะเป็นสีแบบธรรมชาติมากแดงเลือมากดูดิ นี่นะคะคือแบบเราไม่มีกระจกอะทุกคนก็เลยต้องมองจากกล้องแทนพยายามอย่าเกลี่ยให้แบบเลยตรงเนี้ยมันจะทำให้หน้าแบบดูแก่นะคะก็ปัดๆขึ้นไป จากขั้นตอนทาลิปตรงแก้มนะคะขอทาลิปมันนิดนึงรู้สึก เพิ่มความชุ่มชื้นก่อน โอเคค่ะมากันที่หน้าต่อนะคะเราก็อย่างที่บอกว่าไม่ลงรองพื้นแต่ขอแค่ทำให้หน้ามันมีสีสันด้วยลิปแท่งหนึ่งนะคะแค่แบบกันแดดแล้วก็ลิปก็คือพอแล้วอยู่บ้านแล้วก็จะมาทาเป็นแป้งนะคะเป็นแป้งฝุ่นเพื่อแบบคุมความมันนิดนึงก็จะเพิ่มความขาวขึ้นมานิดนึงนะคะ นี่ ที่ปากการใช้แท่งเดิมนะคะ แดงเบอร์8ล้าน
ถ้าทุกคนเนี่ยรู้สึกว่ามันแดงไปอ่ะ เอ้ยทำไมในกล้องมันแดงจังอะตัวจริงไม่ได้แดงขนาดนั้นนะ เนี่ยทำไมในกระจกมันไม่แดงอะ โอ้โห ปากแดงจิ้มริม <laughs> แดงแดงแดงเกินในกล้องเอาออกหน่อย เสร็จเรียบร้อยยัง มาขั้นตอนสุดท้ายมาเซตด้วยสเปรย์น้ำแร่กันนิดนึงนะคะ เพื่อเพิ่มความ เซตของเมคอัพต่างๆ แล้วก็เพิ่มความสดชื่นด้วย โอ้โห สุดยอด ไปเลย เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับ everyday look ตอนเช้า skin care รวมกับ skin care ตอนเช้าด้วย ง่ายๆ มากๆเลยนะคะ แค่นี้เองทุกคนคือแต่งหน้าแค่แบบนี่เรียกว่าแต่งแล้วเหรอใช้ลิปแค่แท่งเดียวอะไรอย่างนี้ <laughs> โอเคค่ะ ก็เดี๋ยวต่อไปจะเป็นการไปนั่งดูซีรีส์ต่อและถ่ายโทรศัพท์ต่อของทางเรานะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีตอน night routine นะคะ ก็เดี๋ยวมาอัปเดตว่าช่วงนี้ตอนคืนใช้อะไรยังไงบ้างนะคะ ก็เดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย <laughs> บ๊ายบายทำไมวะ ก็มาในช่วงกลางคืนกันแล้วนะคะ ก็จะเป็น night skincare routine นะคะ ตอนกลางคืนของเราก็เมื่อกี้เพิ่งออกกำลังกายเสร็จใช่ไหมแล้วก็ไปอาบน้ำล้างหน้ามาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ใช้เป็นโฟมตัวเดิมเลยนะคะ เป็นRose Jelly Foam นั่นแหละนะคะ ของทาง glowmori นะคะ ก็คือแบบรู้สึกล้างหน้าสะอาดมาก แล้วก็ชุ่มชื้น
สำหรับกลางคืนเราจะลงเยอะกว่าปกติตอนเช้านะคะ ก็มาเริ่มตัวแรกก็จะใช้เป็นโทนเนอร์นะคะ เช็ดก่อนเลย โทนเนอร์เขาให้ใช้กับสำลีนะคะทุกคนก็นี่สำลีที่เราใช้จะเป็นตัวเนี้ยที่ใช้เช็ดโทนเนอร์โดยเฉพาะอะแบบดีมากอุ้มน้ำดีมากแล้วก็แค่หยดโทนเนอร์ไปประมาณ2หยดอะก็คือแบบทั่วหน้าแล้วอะนี่นะคะเช็ดไปแบบนี้ โทนเนอร์เสร็จเรียบร้อยนะคะ ต่อไปก็จะเป็นน้ำตบเนาะ ก็ใช้ตัวเดิมนะคะ ที่เพื่อนๆแบบถูกกับผิวหน้านะคะ เลือกใช้ได้เลย นี่วอร์มๆบนมือแบบนี้ แล้วก็ ใช้เป็นเทคนิคการแบบตบๆถูๆนะคะ พยายามแบบทาขึ้นนะทุกคน เนี่ย เพื่อตอนแก่เราจะได้หน้าไม่เหี่ยวย่นนะคะ คือรู้สึกแบบคลิปนี้ไม่ค่อยมองกล้องเลยเพราะแบบเรามองหน้าปัดอะ <laughs> เพราะเวลาลงอะไรเกี่ยวกับหน้าคือต้องดูกระจก
จะลงเป็นขั้นตอนของเซรั่มนะคะ ก็ จะใช้เป็นแบบ การหยดลงบนหน้าแบบนี้ นี่นะคะ นี่เลย ตัวต่อมาเลยนะคะ ถือว่าเป็นทีเด็ดอีกแล้วนะคะ ก็คือใช้ลงตอนก่อนนอนทุกคืนเลยนะคะ ก็จะเป็นแทนนี่เลย เป็น sleeping cream นะคะของ glowmori นั่นเอง นี่ข้างบนนะคะ เป็นแบบนี้กระปุกเขาก็จะมีความแบบเหลี่ยมๆนะคะ แล้วก็รู้สึกแข็งแรงทนทานมาก ก็คือตัวนี้นะคะเป็น sleeping cream ที่ทาเฉพาะตอนกลางคืนนะคะ เพื่อ ตัวนี้นะที่เราได้ศึกษามาอย่างถี่ถ้วนนะคะ ก็คือใช้สำหรับใครได้บ้างนะคะ คือใช้ได้สำหรับทุกคนเลยนะคะ ไม่ว่าจะหน้าคนที่มีสิวหรือว่าไม่มีสิวก็สามารถใช้ได้ แต่ที่เหมาะเลยก็คือคนที่ติดสารสเตียรอยด์มานะคะ ก็สามารถใช้ได้หรือแบบเป็นสิวหนักๆเลยอะคือเหมือนแพ้มาอะไรเงี้ย สามารถใช้ตัวนี้ได้นะคะ แบบฟื้นฟูผิวให้กลับมาแบบดีได้ดีมากๆเลยนะคะ ตัวนี้แล้วก็จะบอกว่า texture เนื้อครีมเขาอะคือมันเป็นครีมแบบดูจะเป็นเนื้อหนักๆอะทุกคน แต่จริงๆแล้วอะมันบางเบาแล้วก็ซึมไวมากๆนะคะ คือเราชอบ texture ตัวนี้มาก เห็นไหม เนื้อจะเป็นแบบอย่างเงี้ย เนี่ยเนื้อจะเป็นสีขาวๆแบบนี้ใช่ไหม ดูแล้วแบบจะดูหนักหน้าแต่จริงๆคือไม่หนักหน้าเลยนะคะ เบาสบายมากๆ เนี่ยกลืนไปกับผิวแล้วอะกลิ่นหอมมาก ตัวนี้นะคะช่วยลดรอยดำรอยแดงจากสิว แล้วก็เขาบอกให้ทาบางๆ นี่ ช่วยลดรอยดำรอยแดงจากสิว แล้วก็ช่วยกระชับรูขุมขนนะคะทำให้ผิวหน้าแข็งแรง ฟื้นฟูผิวให้กลับมามีสภาพที่แข็งแรงแล้วก็ดีนะคะ นี่ ทาไปเลย เห็นปะแต้มแล้วมันก็จะแบบเป็นอย่างนี้นะคะ นี่1 2 3 4 5 5 จุด ว้าย โอเค ก็เริ่มเกลี่ย เนี่ยเนื้อแบบ ซึมไวมากๆอะ่ะ คือมันไม่หนักหน้าเลยอะ่ะ ดีมากตัวเนี้ย แล้วคือสัมผัสได้เลยนะว่าตื่นเช้ามาแล้วหน้าฟูมาก เหมือนรูขุมขนมันกระชับขึ้นนะทุกคน คือเราชอบใช้ตัวนี้มาก นี่นะคะ ทาไปแบบนี้ เห็นไหม นี่นะคะ ตอนนี้ก็คือแบบเกลี่ยแล้วก็ซึมเข้าผิวหน้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็รู้สึกว่ามันไม่เหนอะหนะเลยนะทุกคนเนื้อแบบ เนื้อดีมากอะ่ะ คือควรใช้นะทุกคนเพราะว่าอยากกลับมาหน้าแบบใสเหมือนเดิมนะคะ เหมือนตอนแรกที่ไม่มีสิวก็คือต้องลองนะคะ ตัวนี้คือเลิศมากๆเราชอบเรื่องอะไรที่เห็นผลชัดก็คือตอนนี้นะคะรูขุมขนกระชับมากตัวเนี้ยคือตื่นเช้ามาแบบรูขุมขนแบบแน่นมากแล้วหน้าฟูไปอีกนะคะ ก็คือแบบ รู้สึกว่า happy มากสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ แบบหวังว่าทุกคนจะลองไปซื้อกันมาใช้ดูนะคะว่ามันดีจริงๆการันตี confirm เลยนะคะ จากเสียงคนใช้อย่างเรานะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะถ้าเพื่อนชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ คลิปนี้ไปแล้วนะ บ๊ายบาย